ใครอ่ะ
สุภาพบุรุษท่านเนี้ยต้องบอกว่ารุ่นใหญ่แล้วแต่ดูดีมาก
รุ่นใหญ่ดูดีใหญ่ขนาดไหน
คือแบบ หุ่นดี
หุ่นดีด้วย
คือดูเสียเปรี้ยปรังมาก
เปรี้ยวปาก
คืออย่าใจเย็นใจเย็นกำกับละครบูแซ่ฟ้าโค ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเอาไปเลย
เผากระท่อมหรือเผากระเทย
เผากระเทยก็ด้วยอะ
ฉันมาไม่ได้ฉันอยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้ฮะ
<laughs> พี่สโนวี่สพัดค่ะ
พี่สโนวี่ต้องคู่กับสโนไวท์
ค่ะ
นี่ไงสโนไวท์ฉัน
อย่างอาจารย์น่ะคือสกอตไบท์สกอตไบท์
สงสารแต่แมงตาบู
ไปเรื่องไร้สาระไปเจอพี่เขากันร้านจาน่าเนี่ยบรรยากาศเขาเหมือนเราอยู่เขาใหญ่เลยอาจารย์เห็นไหม
ไป นะ
ติดฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะเดี๋ยว
ผู้ชายอ่ะ
เอาพี่สโนวี่
ครับ
ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอานี่ไงแขกรับเชิญของเราที่นัดไว้
แขกรับเชิญหล่อทะลุแมสมากเลยโบวี่
โอ้
จริงหรอทะลุแมสจริง
แข็งแรงมากเลยอ่ะโอ้โห
โห ก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆว่าผมทำอะไรระเบิดภูเขาเผากระเทยอะไร
ยอมรับว่าแบบ ดู ใช่ใช่ไม่ใช่หรอ
เผากระเทยเลยกูไปดีกว่างั้นไปแล้วนะโบวี่
เผากระเทย ไม่ใช่ครับ
ถ้าเผากระเทยอ่ะ
อาจารย์ไม่ใช่
อ๋อดีจัง
บรรยากาศดีกว้างขวางมีสัตว์มีให้อาหารปลาให้อาหารสัตว์
สัตว์อยู่ไหนคะ
สัตว์อยู่
อยู่ไหนคะสัตว์อยู่เอาดีๆเล่นฉันตกนรกนะเอาดีๆ
โอ้ย น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วสี่ดวงได้ไหม
ไปการ สีดวงเจ็บต้องไปผ่าตัด สีดวงอ่ะ
อ๋อ
ลิ้นสีดวง
นั่นลิสีดวง
โอ้โหอาจารย์
อะไรฮะ
อาจารย์หนูขอความรู้ได้ปะ
โอ้โห
อ๋อโอเคโอเคขอความรู้โอเค
ขอความรู้แบบหลัก
ครับ
ได้ค่ะ
ความเชื่อของคนจีนอ่ะเขาเชื่อยังไง
ได้เพราะ ไม่พอดีนั่งข้างผู้ชายมันก็ฉันก็แบบมึนๆ
ครับ
เบอร์
เบอร์ฮะเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนอาจอยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดฉันจะทำธุรกิจเปิดร้านอาหารเนี่ยจุดสำคัญอยู่ตรงไหนเข้าเรื่องดีกว่า
ค่ะ อ่ะ
มีแฟนหรือยังคะ
มันไม่ใช่เรื่องเลยอันนั้น
โอ้โห
ฮะเอ้า
น่ะ อ่ะก็ได้มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วครับ
อาจารย์จบนะ
โกหกให้กำลังใจบ้างอะไรบ้าง
แรง
เธอก็รู้ว่ามีใจอย่างแต่ตอนมารายการแล้วอ่ะเธอโกหกหน่อยไม่ได้เหรอคะ
โอ้โหผมโกหกไม่เป็นนะครับอาจารย์
โกหกไม่เป็นไม่จริงอ่ะดูจากลายมือนี่คนที่1ตอน15คนที่2ตอนอุ้ยของหล่อนเยอะมากเลย
อาจารย์ อ่ะเราเรื่องงานอ่ะเราเรื่องงานตอนนี้คือยังรับทั้งงานแสดงแล้วก็งานผู้กำกับอยู่ใช่ไหมคะ
ครับเรื่องงาน ตอนนี้เป็นทั้งผู้กำกับ
ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
นะครับเป็นผู้จัดด้วยเคยเจอน้องโบวี่ด้วยสมัยเรา
แต่ว่าเล่นเล่นด้วยกันเราเล่นด้วยกันใช่ไหมเรื่องนั้นพี่ไม่ได้กำกับ
ไม่ได้กำกับครับตอนนั้นเป็นนักแสดงอยู่ตอนนั้นยังสาวตอนนี้ยังสาวอยู่
เกือบไป
โอ้โหแสดงมาเจอที่เขาแก่แล้วสิ
ครับ อุ๊ยก็เกือบครับ
เป็นสาว
แต่
นี่มีบางคนโทรมานะอาจารย์พอดีหลานปิดเทอมตอนนี้จะให้ไปเรียนอาจารย์เป็นโค้ชสอนฟุตบอลใช่ไหม คือบนบิลบอร์ดเขียนว่าโค้ชมืออาชีพ